ช่วยซื้อหน่อยครับ ช่วยซื้อหน่อยครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยครับพี่ ช่วยซื้อหน่อยครับ
ใบนี้ขายเท่าไหร่คะ
อ๋อใบนี้เหรอครับ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ทำไมแพงจังอะคะ
โอ้รับมาก็ร้อยหนึ่งแล้วครับพี่
อ๋อ
แล้วใบนี้ล่ะคะ
ใบนี้เหรอครับร้อยห้าสิบครับ
โอ้ทำไมแพงจัง
เลขดังครับพี่
แล้วมีอะไรที่ไม่บวกเพิ่มไหมคะ
อ๋อมีครับ นี่เลย บุฟเฟ่หมูกระทะนะครับสองสี่เก้า มีน้ำมีเครื่องดื่มรวมให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าบวก สองเก้าเก้าก็จะได้เนื้อได้ทะเล มีเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว้าว ทำไมโปรดีจังเลยอ่ะ ต้องรีบมากันหน่อยแล้วนะคะ
บุฟเฟ่จะมีเฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเท่านั้นนะครับสี่หกหมูกระทะจะอยู่หลัง KFC วุฒากาศนะครับ มากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
แล้วพี่ลาก็
โอ
เนี่ยค่ะน่าทานมากเลยอ่ะโอ้โห
้น่ากินมากเลยอ่ะน่าอร่อยมากเลยโอ้มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลย
โอ้พี่ติดขัด